สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Vlog นะครับในช่อง ZEBSILP วันนี้นะครับก็เป็นวันที่อากาศค่อนข้างที่จะดีวันนี้นะครับเราก็จะมาทำสีเบรกกันนะครับคือผมเคย ทำสีเบรกไปแล้วรอบหนึ่ง สองรอบนะครับมีรอบที่เป็นสีดำแล้วก็เคยทำตอนเนี้ยเป็นสีเงินวันนี้ก็จะมาทำเป็นสีทองกันนะครับตอนที่ไปเลือกสีเนี่ยอยู่ร้านเนี่ยมันมีทองสองแบบก็คือจะมีอันนี้คือโกนะครับก็เป็นแบบอารมณ์เหมือนสีเหลืองแล้วก็จะมีทองแบบทองโคมอะทองที่เขาใช้พ่นแบบพ่นพระพ่นเชิงเทียนพ่นอะไรพวกนี้นะครับตอนแรกว่าจะแบบนั้นแต่ว่ากลัวมันเป็นแบบแปลกๆวะเพราะว่าแบบรถมันไม่มีอะไรที่แบบแบบโคมเลยนะครับก็เลยเอาสีทองแบบนี้ดีกว่าออกแบบเหมือนมันไม่ได้แบบว่าโคมเท่าอ่ะอ่าก็เป็นทองธรรมดาโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่างานจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมทำอ่ะมันจะเป็นสีกันความร้อนนะครับเป็นสีที่ เป็นสีที่เขาใช้พ่นเตานะแบบพ่นเตาย่างเตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีธรรมดานะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับต้องลองที่คิดไว้ก็คือว่าจะทำเฉพาะล้อหน้าแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงนะครับก็ดูก่อนถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวทำล้อหลังด้วยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเรามีแม่แรงแค่แม่แรงติดรถนะครับไม่มีแม่แรงแบบตัวใหญ่ก็นี่แหละครับงานยากของเราวันนี้โอเคไปทำกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสีทองรอบนี้มันจะใช้ การได้ไหมนะครับต้องลองดูโอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดตัวนี้แล้วก็พ่นกันทำความสะอาดก็เอาอะไรเช็ดๆเพราะว่าถ้าขับเลยเนี่ยผมกลัวว่ามันจะแห้งไม่สนิทนะครับเพราะว่าแดดก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีตัวปั๊มลมเป่าด้วย ก็ใช้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ถุงดำนะครับคุมไม่ให้สีมันไปโดนส่วนอื่นนะครับ นี่นะครับพ่นรอบหนึ่งสีอย่างทองอ่ะบอกเลย ดูดิ อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะว่าสีที่มันออกมามันจะแบบเป็นยังไงนะครับก็เป็นเหลืองอ่ะเอาจริงๆแต่ก็ไม่เหลืองอ่ะอมทอง นะครับต้องลองใส่ล้อดูว่ามันจะภาพรวมเนี่ยมันจะออกมาอย่างไงนะครับตัวอะไรมาติดเนี่ยแมงมุมยาโอ้โหช่างมันทางที่ดีนะครับเราควรถอดออกมาทั้งแบบทำเป็นชิ้นนะแบบว่าถอดเบรกถอดผ้าเบรกออกมานะครับแล้วก็พ่นดีๆนะแต่ว่าอันนี้ด้วยความที่แบบบ้านๆนะครับเครื่องมือน้อยก็เลยได้พ่นคานะครับ ประมาณนี้ ดูดีนะเวลาเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกอะสีทองวันนี้ก็จะหายนะก็จะเป็นแบบพวกสีผ้าเบรกอะสีดำสีแดงอะไรแบบนี้โดยรวมก็โอเค ประมาณนี้ทองก็ เหมือนมันมีความเป็นแบบเม็ดประกายอยู่นะแต่ว่า ในกล้องมันไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวรอแห้งแล้วก็อาจจะเก็บงานอีกสักรอบนึงแล้วก็ใส่ล้อเลยละแล้วก็ไปทำข้างนู้นกัน โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จแล้วกับการทำสีเบรกนะครับบางคนอาจจะเรียกปั๊มเบรกดิสเบรกอะไรนะครับแต่ก็เป็นตัวปั๊มนะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับวันนี้อ่าวันนี้ทำแค่สองล้อหน้านะครับส่วนล้อหลังเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหมเพราะว่าอ่าด้วยความที่ขนาดของปั๊มล้อหลังเนี่ยมันเล็กนะครับแล้วก็มันดูเป็นแปลกๆอ่ะถ้าแบบปั๊มเล็กแล้วแบบมีสีโดดเด่นขึ้นมานะครับอ่าขอคิดอีกสักพักนึงก่อนแล้วก็คลิปนี้อาจจะปล่อยก่อนก็คือทำแค่ข้างหน้าไปก่อนนะครับส่วนถ้าข้างหลังทำก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนี่นะครับ ด้วยความที่ล้อผมมันเป็นก้านแบบนี้เนาะมันเลยดูแบบ เห็นเบรกไม่ค่อยชัด ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้อยากให้มันเห็นชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยพอดูไกลๆในในสายตาของคนปกตินะมันก็ดูแบบ เออเหมือนมีอะไรเหมือนมีเบรกลอยขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย มันเป็นสีเทาเนาะแล้วก็แบบดูไม่ออกว่าแบบมีเบรกอะ ก็เลย ทำสีทองนะครับ แต่ว่าสีทองเนี่ยมันก็จะออกเหลืองๆนิดนึง เพราะว่าเหมือนความไอตัวเม็ดประกายมันอะเม็ดประกายที่มันจะทำให้มันออกทองแบบทองประกายอะมันค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยเด่นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันต้องพ่นหลายชั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คืออยากให้มันเป็นสีออกเหลืองๆเฉยๆแต่ถ้าเป็นเหลืองไปเลยเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆ ก็เลยอยากได้ สีทองนะครับ ซึ่งก็จะ match กับตัวไฟข้างตัวนี้ของผมที่เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีส้มนะครับ แต่นี้ก็คือพ่นเอาสีพ่นโคมสีเหลืองมาพ่นนะครับ แล้วก็ จะมา match กับตัวนี้ สติกเกอร์ที่เป็นสีเหลือง ซึ่งก็ผมก็พยายามทำให้รถมันเป็นออกดำสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเงิน แล้วก็สีเหลืองนะ สามสีพอ โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับผมถ้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ถ้าผมเจอแล้วผมจะตอบในคลิปถัดไปนะครับ อย่างคลิปนี้นะครับ ก็มีพี่ถามว่าแนะนำสีพ่น สีพ่นโคมโคมท้ายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่นนะ ผมไม่ได้หุ้มสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีอันเดียวกันกับไฟเลี้ยวข้างๆนะครับ ที่เป็นสีเหลืองทำคนละวัน แต่ว่าสีตัวเดียวกัน ไปที่ร้านวัสดุครับ ไปที่ร้านพวกโฮมของผมมันจะเป็นแบบโฮมโปรโฮมฮับอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ร้านวัสดุแล้วก็ไปหมวดสีครับ มันจะมีสีกระป๋องแล้วก็ลองถามลองถามพนักงานว่าอยากได้สีพ่นโคมนะครับพ่นแบบพ่นพลาสติกพ่นโคมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะรู้อยู่ว่า สีที่เอาไปพ่นแบบสีที่มันโปร่งแสงอะพ่นแล้วมันจะโปร่งแสงอะมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ผมไม่แน่ใจมันจะมีสีสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าประมาณนี้ครับของผมนะ แต่ว่าที่อื่นผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้เลือกเยอะกว่านี้หรือเปล่าโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ